สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่มีชื่อว่า นานาสัตว์โลกค่ะ ในหน่วยนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ด ไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เด็กๆก็ได้ฟังเพลงกันจบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปดูกันเลยค่ะว่า ในหน่วยนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องที่1นะคะ สัตว์บก 2 สัตว์น้ำ 3 สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ 4 สัตว์ป่า 5 สัตว์เลี้ยงค่ะ
สัตว์บกเด็กๆมาดูกันสิว่าสัตว์บกมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สัตว์บกจะอาศัยอยู่บนบกนะคะ ได้แก่ วัว ควาย ม้า แกะ แพะ เป็ด ไก่ และหมูค่ะ ต่อไปจะเป็นสัตว์น้ำนะคะ เด็กๆไปดูกันสิว่าสัตว์น้ำมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สัตว์น้ำจะอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ถ้าสัตว์น้ำขึ้นมาอยู่บนบกก็จะตายนะคะเด็กๆ สัตว์น้ำได้แก่ ปลา กุ้ง ปลาหมึก ปลาดาวก็เป็นสัตว์น้ำเหมือนกันนะคะเด็กๆ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เด็กๆไปดูกันสิว่า สัตว์อะไรที่ครึ่งบกและครึ่งน้ำได้ค่ะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะสามารถอยู่ในน้ำก็ได้ และอยู่บนบกก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กบ อึ่งอ่าง คางคก เต่า ต่อไปจะเป็นสัตว์ป่านะคะ เด็กๆไปดูกันสิว่าสัตว์ป่ามีอะไรกันบ้างเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ สัตว์ป่าจะอาศัยอยู่ในป่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยีราฟ สิงโต เสือ ลิง ช้าง เป็นต้นค่ะ ต่อไปจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เด็กๆมาดูกันสิว่าสัตว์เลี้ยงมีอะไรกันบ้างเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงก็จะเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ อย่างเช่น สุนัข สุนัขจะเอาไว้เฝ้าบ้านค่ะ แมว ก็เป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะคะ
ค่ะเด็กๆก็พอจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าในหน่วยนานาสัตว์โลกมีสัตว์อะไรกันบ้าง แล้วสัตว์แต่ละชนิดอยู่ในประเภทไหน วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย